สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกท่านเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับแพรวาคือเก่าคือเดิมเนาะทุกคน มื้อนี้นะแพรวาสิมาเล่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงกับชีวิตแพรวาเนาะที่ได้ เอฟ ซี เพิ่นอยากให้แพรวาเล่าว่าอ่าน้องแพรวาเนาะเพราะว่าแพรวาได้ถาม เอฟ ซี ว่าแพรวาต้องอ่านอิหยังเนาะทุกคนถึงจะได้ความรู้หรือว่าได้เรื่องราวต่างๆ หรือว่าได้หัวใจของ เอฟ ซี นั่นนะทุกคนเนาะในการที่ เอฟ ซี รับชมรับฟังนั่นเอง และ เอฟ ซี ก็ท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์บอกว่าอยากให้แพรวาเล่าเรื่องเกี่ยวกับผีหรือว่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นตอนสมัยเป็นเด็กน้อย อันนี้คือบอกเลยนะว่าบ้านแพรวาเนาะหรือว่าเถียงนาหรือว่านาของแพรวาที่แพรวาอยู่มาตั้งแต่น้อยจนใหญ่นั่นคืออยู่ในกลางป่าช้านั่นเองนะทุกคนหรือว่าอยู่ในป่าช้าและมันอยู่ใกล้ในป่าช้านั่นเองถามว่าเคยเห็นบ่สิ่งที่แบบว่าเราบ่ปรารถนา เอาจริงๆเนาะตอนเป็นเด็กน้อยนะ แพรวานั่นเป็นคนหนึ่งที่ครอบครัวทุกข์ยากลำบากเนาะทุกคนและก็สมัยแต่ก่อนเนาะก็จะมีโทรทัศน์จอขาวดำอ่ากะสิได้ขึ้นไปหาขอเบิ่งในเรือนของผู้ใดที่เพิ่นมีโทรทัศน์เนาะทุกคนจอขาวดำกะสิอ่าไปขอเบิ่งไปหยังต่างๆนานาเนาะและทีนี้หั้นแพรวานั่นก็บ่มีเนาะในครอบครัวของแพรวาก็บ่มี แพรวาก็เลยแบบว่าลี้เนาะทุกคนลี้ลี้หรือว่าลักพ่อกับแม่นั้นหรือว่าแอบพ่อกับแม่นั้นเข้าไปในบ้านเนาะทุกคนเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อที่จะไปเบิ่งหนังไปเบิ่งละคร เพราะว่าช่วงสมัยแต่ก่อนน่ะจะเป็นละครอะเป็นละครที่แบบว่าสยองขวัญนะทุกคนบ่ว่าจะเป็นละครเรื่องอิหยังเกี่ยวกับผีดิบเนาะทุกคนหรือว่าเกี่ยวกับอ่าแม่นาคเนาะแล้วก็เกี่ยวกับอิหยังอืมฝีพาเอ๋ยผู้เฒ่าเต้นรำหั้นนะทุกคนแพรว่าจำชื่อเรื่องบ่ได้เนาะแล้วก็มีหลายเรื่องนะแล้วก็อ่าเรื่องหยังภูตแม่น้ำโขงเนาะทุกคนแล้วก็เกี่ยวกับอิหยังหลายๆอย่างนะแพรวาก็คิดจำบ่ได้แล้วก็เป็นที่ว่าเกี่ยวกับคือจะเกี่ยวกับหนังผีต่างๆนานาเนาะและทีเนี้ยแพรวานั่นแอบแอบอยู่ในกะลางเรือนเนาะทุกคนและสมัยแต่ก่อนน่ะเรือนน่ะมันคือแบบ มันเป็นเฮือนแบบว่าเฮือนโบราณเนาะทุกคน กะสิกะล่างนี่มันกะสิมีแบบว่าไว้เกวียน เกวียนที่แบบว่าอ่าเอางัวไถนาอิหยังต่างๆเนาะทุกคน แล้วก็สิไว้แบบกองข้าว แล้วก็สิไว้แบบกะพุยหรือว่าโอ่งอิหยังต่างๆนานาเนาะ และแพรวาก็เลยลงมากะล่าง และกะล่างมันก็แป้นเบิดเนาะ แนมไปทางใด เพราะว่ามันบ่มีเฮือนแบบสองชั้นเนาะ ก็จะมีเฮือนชั้นเดียวเป็นเฮือนไม้แอ้มผา มุงสังกะสีแต่ว่าแอ้มผานะทุกคน แล้วก็เลยลงไปแล้วทีเนี้ยพอลงไปนะแพรวาก็เลยไปแอบ แอบอยู่ในเกวียนเนาะ แอบอยู่ในเกวียนแหละ แพรวาบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดเพราะว่ามันมืดเบิดเนาะทุกคน เพราะคือสมัยแต่ก่อนน่ะ มันจะบ่มีไฟฟ้าเลยนะ จะบ่มีไฟฟ้าอาศัยแค่ไฟตะเกียงกับไฟตะบองอ่าและที่นี่วินาทีที่สำคัญที่สุดก็คือ แพรวาเห็น เอ้ยไม่อยากจะเล่าเลย <laughs> อันนี้คือ เห็นเนาะทุกคน อันนี้คือแพรวาบ่ได้เว้าเล่นนะแพรวาเว้าเรื่องจริงนะ แพรวานั้นเห็นคนแม่ม่านเนาะทุกคน อ่าเฮ้ยพูดมาแล้วขนคิงลุก <laughs> แพรวาไม่น่าเล่าเลยทุกคน ยิ่งตอนนี้อยู่คนเดียว <laughs> คือ แพรวานั้นเห็นแล้วก็แม่ม่านเนาะ เห็นคนแม่ม่านนั่นย่างผ่านหน้าแพรวาไปเนาะทุกคน แพรวาก็ตกใจว่า เอ้าย่างผ่านหน้าแพรวาขนาดนี้บ่เห็นแพรวาบ่เนาะทุกคน แพรวาก็เลยแบบสะเพอะอึ้งขึ้นไปเนาะทุกคน และที่นี่คือ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเฮือนของแพรวาเนาะทุกคน เฮือนของแพรวาจะนอกจะอยู่นอกหมู่นอกคนอื่นเลย จากที่คนอื่นน่ะคืออยู่ใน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 หมู่บ้านเนาะ และเฮือนป้าของแพรวานั้นจะติดกับแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำเซโดนเนาะทุกคนก็คืออ่าแม่น้ำเซโดน และเฮือนของป้าแพรวาหั้นจะมีป่ากล้วย จะมีต้นกล้วยหลายมากๆทุกคนหลายที่สุดหลายแบบสุดๆเลยแหละ เป็นเป็นอ่าเป็นสวนกล้วยเลยก็ว่าได้และเฮือนนั่นก็อยู่ข้างในสวนกล้วยเนาะ อยู่ข้างในเลยและที่เนี่ยหั้นแพรวาไปเบิ่งหนังแพรวาไปเบิ่งหนังอะแพรวาบ่กล้าที่จะย่างมาเฮือนแพรวาเพราะว่าเฮือนแพรวามันอยู่นอกสุดเนาะทุกคน คือมันอยู่นอกแบบมันเปลี่ยวมากๆ อยู่นอกแบบสุดๆเลยเฮือนแพรวานะ อันนี้คือเรื่องจริง เพราะว่าเหมือนกับว่าแต่ก่อนน่ะแพรวาก็จะมีเฮือนอีกหลังหนึ่งเนาะที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่กับป้านั่นล่ะที่ว่ามีป่ากล้วย และทีเนี้ยพ่อกับแม่น่ะเลยแบบว่าอ่าได้ไม้ได้อิหยังเรียบร้อยเนาะทุกคนก็เลยย้ายออกมาปลูกเรือนใหม่เนาะเรือนปัจจุบันที่แพรวาอยู่ณตอนนี้หั้นประมาณเกือบๆจะ เกือบๆจะสามสิบปีแล้วนะทุกคนเนาะ แพรวาก็ยังอยู่ปัจจุบันนี่แหละ เฮือนหลังปัจจุบันนี่แหละ คือมันอยู่นอกคนอื่นเขาเลย และทีเนี้ยแพรวาก็เลยบ่กล้าไป และสิ่งที่ว่าแพรวาบ่กล้าไปนะ แพรวาเลยมาหาป้า มาหาป้ายิ่งแฮงหนักกว่าเก่าอีกทุกคน หนักแนวใด หนักตรงที่แบบว่าก่อนสิเข้าไป เอ้ย <laughs> ก่อนที่จะเข้าไปเฮือนเนาะทุกคน ไปเฮือนป้าของแพรวานะ ก็คือแบบว่า แนวใดอะ ก็คือมันเป็นป่ากล้วยเนาะทุกคน แล้วมันก็มืดเบิด แพรวาก็บ่มีไฟ ก็เลยยืน ยืนอยู่ข้างฮั้วเนาะทุกคน อยู่ข้างฮั้ว เพราะว่า เออ ห่างจากเฮือนที่เขามีโทรทัศน์หั้น หรือว่าแพรวาเบิ่งหนังหั้นประมาณนั้น ประมาณสองสามหลังคาเฮือนเนาะ แพรวาก็เลยย่างไปหาป้า แล้วก็เอิ้นโดใส่ป้าเนาะ คือแบบ ก่อนที่แพรวาจะขึ้น ก่อนที่แพรวาจะขึ้นบันไดอะทุกคน <laughs> ทุกคนเชื่อบ่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของการขึ้นขั้นไดหรือว่าบันได คือขึ้นบันไดขั้นสุดท้าย บันไดแรก บันไดที่สอง บันไดที่สาม บันไดที่สี่ บันไดที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด อันที่น่ากลัวและสยองมากที่สุดคือบันไดขั้นสุดท้าย อันนี้คือผู้ใดเคยเป็นบ่เนาะทุกคน คือตอนสมัยยังน้อยที่แพรวาไปเบิ่งหนังบ่อนอื่นอะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการขึ้นบันไดขั้นสุดท้าย ขึ้นบันไดขั้นสุดท้ายนะทุกคน มันเหมือนกับจะแบบวับเลย อันนี้คือเรื่องจริงนะ มันเหมือนกับว่ามี มีอิหยังมาสัมผัสในขาเฮานะทุกคน แบบ โอ้โห แพรวากระโดดแบบตึม แต่เพราะเป็นหยังคือเบิ่ง แพรวาบอกเลยนะว่าคนลาวนี่เป็นคนหนึ่งที่เสพสารและก็ดูละคร เบิ่งหนัง ฟังเพลง เกี่ยวกับวาไรตี้ของคนไทย รายการวาไรตี้หรือว่ารายการอิหยังต่างๆเกี่ยวกับคนไทย ตั้งแต่แพรวาจำความได้เนาะทุกคน เอาพูดง่ายๆเลย เว้าง่ายๆเลย ตั้งแต่ที่แพรวาจำได้ว่านายกคนแรกที่แพรวาได้เห็นก็คือทักษิณ ชินวัตรนะทุกคน คือคุณทักษิณนั่นเองเนาะ คือตั้งแต่ที่โทรทัศน์มีจอขาวดำนั่นเองเนาะ ที่แพรวาได้เห็นได้เบิ่ง และก็บอกเลยนะว่าโทรทัศน์ที่เบิ่งคือโทรทัศน์ด้วยการสากเนาะทุกคน สากหม้อไฟ หม้อไฟโดยเราเอาที่คีบอะเนาะทุกคน สองอันนั้น ขาวดำแดง มาเสียบเนาะทุกคน แล้วก็เอาไปสาก สากนี่ได้ประมาณสัก อ่า จัก จักมื้อนะบ่รู้เนาะทุกคน แล้วก็พากัน อ่า แบกไป แล้วบัดนี้หามกันเนาะทุกคน เอาไม้คานนี่หรือว่าเอาไม้สังไพรเนาะ หรือว่าเอาไม้อะทุกคนสอดเข้าไปในหัวของเขา แล้วก็หามกัน หามคือหามหมู คือหามอิหยังสักอย่างทุกคน หามย่างข้ามน้ำข้ามเซข้ามไปแบบ โอ้โห จักสิว่ากิโลเนาะทุกคน คือแบบย่างแบบไกลมากๆ ถ้าเปรียบเทียบคือตอนนี้ถามว่าย่างได้บ่ แพรวาบอกเลยว่าจ้างเงินแพรวา สองถึงสามพัน บาท แพรวาก็บ่ย่างทุกคน เพราะว่ามันไกลมากๆนะ แต่ว่าเป็นหยังตอนยังน้อยเราคือย่างได้ เพราะว่าอยากเบิ่งหนัง อยากเบิ่งละครเนาะทุกคน ยอมเสี่ยง ยอมย้าน ถึงเรื่องที่จะสยองขนาดใด เอาจริงๆนะทุกคน เรื่องที่แพรวาเล่าอ่ะมันสยองนะ แต่แพรวาแค่ไม่พูดในสิ่งที่แพรวาไม่อยากจะพูดเท่านั้นเอง เพราะว่าเรื่องราวที่แพรวาเล่ามาเนี่ย บ่ว่าจะเป็นป้าของแพรวาเนาะทุกคน หรือว่าบุคคลที่แพรวาเล่าอะ ที่แพรวาเคยไปเบิ่งหนังหั้น ล้วนแต่ได้ล้วนหาย อ่า จากแพรวาไปเบิดอะนะทุกคนเนาะ ก็เลยมันเป็นสิ่งที่แบบว่าแพรวาจำแหละ บอกเลยนะว่าแพรวาเป็นคนที่ตอนที่เป็นเด็กๆอะ แพรวาเป็นคนที่ซ่ามาก ซ่าทุกคน เพราะความอยากเบิ่งหนัง ยอมไปเบิ่ง และทีนี้พอหนังจบเนาะ คือเราไปเบิ่งหนังหั้น หนังตอนหัวค่ำแม่นบ่ทุกคน และมันก็แบบผู้คนยังบ่ทันได้นอนเนาะ แต่พอหนังจบแล้วหั้น สี่ทุ่มครึ่ง อยู่ทางฝั่งลาวหั้นมันสิบโมงครึ่งเนาะทุกคน สิบโมงกลางคืนน่ะ สิบโมงครึ่งอะ ก็คือสี่ทุ่มครึ่งอะ คือมันดึกมากนะ มันดึกเงียบสงัด เงียบแบบโอ้โห เงียบแบบ เงียบแบบสุดๆอะทุกคน เงียบแบบเงียบ จิๆ และสิ่งที่เราเห็น มันบ่แม่นไฟแสงสี สิ่งที่เห็นแทนไฟแสงสีได้ก็คือหิ่งห้อยทุกคน แมงหิห้อยนั่นเอง หรือแม่แมงหิ่งห้อยนั่นเองนะทุกคน สิ่งที่เห็นได้ก็คือนั่นเองเนาะ ที่เป็นแสงวิบวับ วิบวับ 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 ให้เราเห็นตอนกลางคืนทุกคน บางครั้งอะมันจะโตใหญ่มากๆ โตใหญ่บางโตนั่นคือแบบใหญ่มากๆเลย และไฟมันหุ่งเรืองจนบางครั้งอะคิดว่าเป็นโพรงหรือว่าเป็นอิหยังก็ว่าเป็นไปได้นะคะทุกคน โอเคเด้อจ้ะ อี พี นี้เนาะ แพรวาก็สิขอเล่าแค่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ ที่ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี เพิ่นอยากให้แพรวาเล่าเนาะจ้ะ รับชมรับฟังกันแล้วเนาะ มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์ อ่า พูดคุยกับแพรวาได้เด้อเนาะว่าเคยพ้อเหตุการณ์เหมือนแพรวาหรือบ่เนาะทุกคน และก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะจ้ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้ะ ชอบคลิปนี้อยากจะฟังเรื่องราวแบบใดก็คอมเมนต์ได้เนาะ เดี๋ยวแพรวาจะมาเล่าให้ฟังอีกเนาะทุกคน ไปแล้ว นอนหลับฝันดีเด้อจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ